สวัสดีครับพี่สาร
สวัสดีครับเชน
วันนี้ เราจะมาทายคำภาษาจีนแต้จิ๋วชุดที่2นะครับ
ชุดที่สองโอเคครับ
ครับผม คำว่าวันศาสตร์จีนนะครับ
วันศาสตร์จีนอ๋อใกล้จะถึงนี่ใช่ไหมฮะเดือนนี้เนาะโอเควันศาสตร์จีนนะครับสารเหมือนเดิมนะจะมี
ครับผม
choice ให้4 choice นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันท้ายคลิปนะครับ เอาล่ะคำแรกนะครับวันศาสตร์จีน choice ที่1ชุงจ่อย เชงยิงจ่อย หวังเซียวจ่อย ตงหวังจ่อย อีกทีนะครับ
เจ ยก็แปลว่าเทศกาล
ชงจ่อยเชงยิงจ่อยหวังเซียวจ่อยตงหวังจ่อย ใช่จ่อยคือเทศกาลครับ
ข้อ2วันไหว้พระจันทร์
วันไหว้พระจันทร์ ชงจ่อยเชงจิงจ่อยตงชิวจ่อยตงหวังจ่อย
ต่อไปขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์ ก๋วยเนีย ก๋วยเลี้ยง ก๋วยเปี้ย ก๋วยอี ก๋วยเนียก๋วยเลี้ยง ก๋วยเปี้ยก๋วยอี
ต่อไปข้อ4หอมจังหมายถึงกลิ่นหอมจังใช่ครับ
หอมจังอ๋อโอเค เหยี่ยฮอเจีย เหยี่ยพัง เหยี่ยชาว เหยี่ยห้า เหยี่ยฮอเจีย เหยี่ยพังเหยี่ยชาวเหยี่ยห้า
ข้อ5เวียนหัว
เวียนหัวล่ะฮะ เท่าเถี่ยเถี่ย เท่าหิงหิง เท่าเจ๋งเจ๋ง เท่าจั่วจั่ว อีกทีนะครับเท่าเถี่ยเถี่ยเท่าหิงหิง เท่าเจ๋งเจ๋งเท่าจั่วจั่ว
ข้อต่อไปง่วงนอน
ง่วงนอนเนาะ มักตัว มักซอย มักเสียบ จ้าอุก เอาใหม่นะฮะ มักตัว มักซอย มักเสียบ จ้าอุก
ต่อไปพจนานุกรม
พจนานุกรมครับ จือแฉะ โพ จีเตียง เซียวสวย จือแฉะ โพ จีเตียงเซียวสวย
ต่อไปคอมพิวเตอร์นะครับ
คอมพิวเตอร์ เตียงสวา เตียงเน่าเตียงห้วยเตียงโท เตียงสวาเตียงเน่าเตียงห้วยเตียงโท
ต่อไปห้างทองนะครับ
ห้างทอง เงินห้าง เหย่ห้าง กิมห้างสวงห้าง เงินห้างเหย่ห้าง กิมห้างสวงห้าง
ข้อ10แหวน
แหวนนะครับ
ครับผม
อำเลียง 秋黄、秋子、秋索、暗凉、秋黄、秋子、秋索
ต่อไปข้อ 11 โรงหนังนะครับ หรือโรงภาพยนตร์
电毛铺、电火鸡、电戏园、灯铺、电毛铺、电火鸡、电戏园、灯铺
ต่อไปน้ำขิงนะครับ
ครับ 结花水、惊水、豆煎水、酸加水、结花水、惊水、豆煎水、酸加水
ต่อไปขาหมู
ขาหมู
ครับผม
เตอกุก เตอจี้ เตอคา เตอโต้ เตอกุก เตอจี้ เตอคา เตอโต้
ต่อไปปลาอินทรี
ปลาอินทรีโอเค
ครับผม
แปะเชียเฮอ แบกาเฮอจิวเฮอหลอยเฮอ แปะเชียเฮอ แบกาเฮอจิวเฮอหลอยเฮอ
ต่อไปพริกไทยนะครับข้อสุดท้าย
พริก ไทยโอเค
ครับผม
บีเจง เฮียมเจียโฮเจียแปะเทิง บีเจงเฮียมเจียโฮเจียแปะเทิง ครบแล้วฮะ
ครับ ครบแล้วครับ
โอเคครบแล้วนะครับ15คำเนาะ
ใช่ครับ
คราวนี้เรามาเฉลยดีกว่านะครับคำแรกอะไรนะอีกที
คำแรกวันศาสตร์จีน
วันศาสตร์จีนเฉลยก็คือ ตงหวังจ่อย ตงหวังจ่อย ใครถูกก็ให้คะแนนตัวเอง1คะแนนนะครับเมื่อกี้นี้อย่าลืมบอกไปว่า เมื่อกี้เนี้ยทายแล้วก็ต้องนับไว้ในใจเก็บไว้ในใจเนาะอย่าเพิ่งพูดออกมานะครับ ตงหวังจ่อยเราเรียกอย่างหนึ่งได้ว่าฉิกเกวยปัวนะฮะ ซึ่งก็จะถึงแล้วมันคือวันที่ 15 เดือน7ของจีนปฏิทินจีนนะครับ
ก็คือ ต่อไปวันไหว้พระจันทร์
วันไหว้พระจันทร์ ตงชิวจ่อย หรือเปิดหวยตงชิว
อันนี้เกี่ยวกับวันผมก็ไม่รู้นะก็จะทายผิด
ตงชิวจ่อย เทศกาลอาจจะผิดกันนะครับมันก็ยากนิดนึงเนาะ
ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้ ครับผม
ตงชิวจ่อยนะฮะ
ต่อไปขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์ เขาเรียกว่าเกวยเปี้ย เกวยเปี้ย นะครับ
เปี้ยก็คือขนมที่เป็น
เปียะ
อ๋อขนมเปี๊ยะ
เปียะก็คือเปียะ ภาษาคนไทยอ่ะ เปียะเพี้ยนมาจากคำว่าเปียะ
มีลักษณะกลมๆใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต่อไปหอมจังเป็นกลิ่น
หอมก็คือทางเพราะฉะนั้นหอมมากหอมจังก็คือเหยียพังนะครับ
ต่อไปเวียนหัว
เวียนหัวคำนี้อาจจะงงเนาะ อาจจะมีคนสับสนเฉลยนะครับเวียนหัวก็คือเท่าหิ่งหิ่ง หิ่งหิ่งแปลว่าเวียนหัวนะครับ
ต่อไปง่วงนอน
ง่วงนอนก็คือมักเสียบ มักเสียบบางคนก็เติมคำว่าซี่เข้าไปมักเสียบซี่อ่ะอย่างนี้นะครับ
ต่อไปพจนานุกรม
คำนี้ เฉลยว่าจีเตี้ยงจีเตี้ยง หรือว่า สีเตี้ยงแล้วแต่นะครับ
เตียงด้วยเหรอเตียงด้วยเหรอครับไม่ใช่เตี้ยมเนาะเตียง
เตี้ยงก็งองูเตี้ยง นะฮะ อ๋อบางคนก็ออกเสียงไม่ชัดเป็นจีเตี้ยง
เตี้ยมมันแปลไปว่าแต้มหรือเปล่าเตี้ยม
มันก็มีนะ แต่จริงๆมันต้องจีเตี้ยงนะฮะ โอเค
ต่อไปคอมพิวเตอร์นะครับ
คอมพิวเตอร์คือเตียงเน่า ก็คือสมองกลน่ะ เตียงแปลว่าไฟฟ้าเน่าคือสมองภาษาไทยอะแปลแล้วเหมือนภาษาจีนนะ
แปลโดยตรงเลย แปลตามภาษาไทย ต่อไปห้างทอง
กิมห้าง กิมแปลว่าทองกิมห้างก็คือห้างทองก็แปลตรงนะ
แหวน
แหวนเนาะชิวจี้ ชิวจี้เรียกว่าแหวนนะครับ
ต่อไปโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์
เตียงฮี่เฮิง เตียงฮี่เฮิง
น้ำขิง
เกียจุย เกียจุย
ต่อไปขาหมู
ตือคาอันนี้ง่ายนะคากับขาคล้ายๆกันตือคานะครับตือคาเปิ่งก็คือ
คา คาแปลว่าขา
ข้าวขาหมูเนาะ
จำง่าย
อันนี้จำง่าย
คาแปลว่าขา
ใช่คาแปลว่าขา
ต่อไปปลาอินทรี
ปลาอินทรีถ้าวันก่อนได้เห็นสารพึ่งทานไปนะครับปลาอินทรีภาษาจีนเรียกว่า แบกาฮือ แบกาฮือนะครับมันเป็นภาษาแต้จิ๋วเนาะ
เป็นปลาที่ไม่มีก้างน้อยมาก
ก้างน้อยใช่ทานง่ายอร่อยด้วยนะครับ
ก็คือภาษาจีนมันเป็นปลาแต่ แปลว่าม้า
ไม่
แบ้
แบ้ก็คือมาใช่แต่ว่าไม่อย่าไปแปลแบบนั้นมันเป็นชื่อเฉพาะนะครับแบกาเขาเรียกแบกา
แล้วก็พริกไทยข้อสุดท้ายนะครับ
พริกไทยเฉลยว่าโหเจีย โหเจีย หรือว่าโหเจียหุ่งแบบนี้ก็ได้นะครับพริกไทยป่นพริกไทยแบบเป็นมันเป็นผงๆอะเนาะเหมือนแป้งอย่างนี้นะครับโอเค15ข้อถูกกันกี่ข้อฮะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างที่ใต้โพสต์นี้ด้วยนะครับ